มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ด 12 ล้านมาออฟฟิศเขียวเราแล้ว ยินดีด้วยจ้าพี่แพรว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 260453 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวมี 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 268 และ 708 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 387 และ 601 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวมี 1 รางวัลนะคะ รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 11 ค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ ระบุข้อความว่ากรี๊ด 12 ล้านมาออฟฟิศเขียวเราแล้ว ยินดีด้วยจ้าพี่แพรว ปังสุดๆไปเลยจ้า รางวัลที่ 1 31/07/66 ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ